เอกเอากรรไกรมาตัดผมให้แม่หน่อยนะลูก แล้วก็เอาแบตเตอเลี่ยนมาโกนมันซะ
ครับแม่
เอก แม่แม่ปวดเหลือเกินลูกโอ้
แม่เป็นไงบ้างครับแป๊บนึงนะครับแม่
เอกนวดขาให้แม่หน่อยเถอะลูก
ป้าลงไปเซ่
ฉันไม่ใช่พี่สาวของแม่เธอ แล้วฉันก็ไม่หลบ
ไม่หลบใช่ไหม
ย่าว่าเอาไว้บวชศึกแล้วค่อยมาขี่ดีไหมลูกไอ้มอเตอร์ไซค์เนี่ย ย่าก็นึกว่าเองอ่ะจะเอาไว้ขี่ตอนไปโรงเรียน โป้งเอ้ย เลิกไปกับพวกไอ้แชมป์มันเถอะนะลูก มาเตรียมตัวท่องบทขอบวชเณรดีกว่าเนาะ
เจ๊ท้องกว่ามาสิย่า
หืม
เอาย่าทำไมเงียบไป
อ๋อ เออเออเอออ่ะอ่ะอ่ะอ่านอ่านอ่าน <laughs> เออ เอานะ อ่ะ อ่านตามย่านะ อุกาสะ
อุตาสะ
ดังข้าพเจ้าทั้งหลาย
ดังข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอโอกาส
ขอโอกาส เฮ้ยอย่าเสียงดังเสีย เดี๋ยวโดนครูเขาดุหรอกข้ารู้ว่านัดเวลานี้
ไอ้โป้งได้ข่าวว่าเองจะบวชเหรอวะ เอ็งไปบวชปิดเทอมอ่ะ เอ็งอดแว้นมอเตอร์ไซค์กับพวกข้าหลายวันเลยนะเว้ย รู้เปล่าปิดเทอมเนี้ยพวกข้ามีโปรแกรมแว้นกันเพียบ
งั้นก็ต้องบวชว่ะรับปากย่าไว้แล้วย่าถึงซื้อมอเตอร์ไซค์ให้
เป็นเณรอ่ะจะกินก็ไม่ได้กินนอนก็ไม่ได้นอนวิ่งก็ไม่ได้ร้องเพลงก็ไม่ได้นะกางเกงในก็ไม่ให้ใส่แถมตกดึกนะเว้ยจะไปเดินไปเข้าห้องน้ำอ่ะเดินจากกุฏิเข้าส้วมอ่ะเอ็งไม่กลัวผีหลอกหรอวะ
เฮ้ยไม่ขนาดนั้นหรอก
เฮ้ยยังมีเด็กกว่านั้นอีก ตกดึกอะแม่งโคตรหิวเลย กินได้แต่นม เอ็งจะแอบไปซัดมาม่าก็ซัดไม่ได้ เจอหลวงตาจับได้ เอ็งโดนถูสลาทั้งวันเลยนะเว้ย <laughs> ก็ไม่เห็นไว้พวกที่บวชเนี่ยมันจะดีตรงไหนเลย
ที่น้องๆพูดกันน่ะมันเป็นการฝึกตน ฝึกให้เรามีระเบียบวินัย มีความอดทนอดกลั้น การบวชเป็นเณรน่ะสอนให้เราเป็นคนดีแล้วน้องๆไม่อยากเป็นคนดีกันเหรอครับ
เป็นคนดีอ่ะมันมันตรงไหนวะ แล้วถ้าอยากเป็นคนดีอะนะ ไม่เห็นจะต้องไปโกนหัวบวชเณรเลย ทำอย่างอื่นมันก็เป็นคนดีได้ไอ้โป้ง ตอนกลางวันอะนะเองก็ไปช่วยย่าเองทำกับข้าวถูพื้นกวาดบ้านทำอะไรก็ทำไปเดี๋ยววะจะไปบวชมันยุ่งยากทำไมวะ แล้วถ้าไอ้โป้งมันไปบวชเนี่ย ใครจะดูแลย่ามันเกิดย่ามันเดินลื่นล้มในห้องน้ำขึ้นมาจะทำยังไงฮะ
เรื่องที่ไม่ดีที่ยังไม่เกิดขึ้นนะ เราก็อย่าเพิ่งคิดกันไปก่อน ตอนนี้ย่าพรเขาก็แข็งแรงดีอยู่ พี่เชื่อนะ ว่าบุญที่หลานชายย่าพรเขาบวชให้อะจะไม่ทำให้ย่าพรเขาเป็นอย่างที่น้องๆพูดกัน เราที่ต้องโกนหัวห่มผ้าเหลืองฝึกตนเป็นสามเณรอยู่ในวัดเนี่ยก็เพราะว่าในวัดมีพระอาจารย์ที่คอยอบรมบ่มนิสัยเราสอนให้เราเป็นคนดี ธรรมะของพระพุทธเจ้าน่ะ แม้ได้ฟังสักครั้งแล้วนำมาคิด และเอาไปปฏิบัติมันจะทำให้ชีวิตประจำวันเราเจอแต่สิ่งดีๆและในวัดอ่ะที่มีกฎระเบียบเป็นกรอบก็เพื่อฝึกฝนให้เราเป็นคนดีเป็นคนรอบคอบ ไม่เพ้อเจ้อ และไม่คิดฟุ้งซ่านไปทำในสิ่งที่ไม่ดีอย่างอื่น เชื่อพี่ไหม ถ้าเกิดน้องๆไม่บวชเป็นสามเณรฝึกฝนตัวอยู่ที่วัดเนี่ย ทำความดีอยู่ที่บ้านได้สักแวบสองแวบ เดี๋ยวสักพักหนึ่ง เพื่อนก็ชวนไปเล่นเกมบ้างล่ะ ชวนไปแว้นมอไซค์บ้างล่ะ แล้วเราปฏิเสธได้ไหมล่ะถ้าเกิดเราปฏิเสธ เพื่อนก็ไม่คบเราอีก ถ้าเกิดเราบวชเป็นสามเณรอะนะบรรยากาศมันใช่ มีแต่คนชวนกันทำความดี นี่แหละเป็นเหตุผลที่ทำไมเราต้องโกนหัว ห่มผ้าเหลือง แล้วก็ฝึกฝนตัวอยู่ในวัด
ตามใจเองเลยนะเว้ยไอ้โป้งถ้าวันนี้ไม่มาเองก็ไม่ต้องมาอีกเลยมอไซค์ที่ย่าเองซื้อให้อะไปโยนลงน้ำเลยไป ข้าจะได้รู้ว่าที่จริงแล้วอ่ะ เองไม่ได้อยากจะเข้ากวนมอไซค์กับพวกข้าเลย อยากจะมาทำให้พวกข้าเสียเหลี่ยมใช่ไหมลูกผู้ชายอ่ะพิสูจน์ความเป็นลูกผู้ชายด้วยวิธีอื่นก็ได้เว้ยไม่เห็นต้องบวชเลย
นายประนตเนี่ยเขาไปกับพวกเราไม่ได้หรอก เขาจะต้องไปส่งครูที่บ้านส่วนพวกเราเนี่ยนะ กลับบ้านกันได้ละ เลิกเถอะลูก โดดเรียนเข้าร้านเกม แว้นรบกวนชาวบ้าน แล้วจะเอาชีวิตมาเสี่ยงตายกับไอ้เรื่องไร้สาระแบบนี้ทำไม ไป นายประนต เดี๋ยวไปส่งครูที่บ้าน เพราะนายนาราพงษ์เนี่ย เขาปั่นจักรยานไปส่งครูไม่ได้ เพราะขาเขาเจ็บ
เจ็บ เจ็บ เจ็บอะไรครับครู โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ เจ็บ เจ็บแล้วครับ เจ็บแล้วครับ
เจ็บแล้วใช่ไหม
เจ็บแล้วครับ
เจ็บแล้วนะ
เจ็บแล้วครับ
ไปนายประนต ครูอยากกลับบ้านไปส่งครูที่บ้าน
คุณจะซ้อนท้ายในโป้งกลับบ้านเหรอครับ
ใช่ เขาควรจะต้องไปส่งครูที่บ้าน ครูเข้าใจเธอนะนายประนต ที่ครูจะต้องมาขี่มอเตอร์ไซค์ของเธอเนี่ย เพราะเธอน่ะยังเด็กเล็กนัก ยังไม่ควรขี่มอเตอร์ไซค์นะลูก และครูก็เข้าใจย่าของเธอนะ ที่เขาต้องออกมอเตอร์ไซค์ให้เธอเนี่ย เพราะเขาอยากให้เธอบวช อยากให้เธอเป็นเด็กดีไง แต่ย่าเธอน่ะเขาต้องยอมเสียเงินที่เขาเก็บอยู่เนี่ยมาออกมอเตอร์ไซค์ให้เธอไง แต่ย่าเธอเขาไม่รู้หรอกว่าเด็กอย่างเธอยังไม่ควรขี่มอเตอร์ไซค์ เดี๋ยวครูจะขี่มอเตอร์ไซค์ของเธอเนี่ย ไปส่งเธอที่บ้านเอง
อ้าว แล้วครูจะกลับบ้านครูยังไงล่ะครับ
อันนั้นค่อยว่ากันอีกทีนะลูกนะ
พี่เอกหยุดก่อนค่ะ วีดบึ้มหุบหุบอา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 หุบหุบสีแดงสู้ซ่าดังอาไม่ยอมหุบวีดบึ้ม วันนี้มีการแข่งขันเชียร์ลีดเดอร์พี่เอกอะต้องไปเชียร์หนูด้วยนะคะ ถ้าพี่เอกชอบหนูอะพี่เอกอะต้องไปเชียร์หนูด้วย
อืมพี่เอกก็ชอบน้องจุ๊บแจงนะครับแต่ว่า พี่เอกไป
เขาพูดว่าเขาชอบฉันนะแก พี่พี่เอกพูดอะไรคะพี่เอกพูดว่าชอบจุ๊บแจงเพื่อนหนูเหรอคะ พี่เอกพูดอีกทีสิคะว่าพี่เอกชอบหนูพูดสิพูดสิพูด
คือพี่เอกก็ชอบน้องจุ๊บแจงนะครับ แต่ว่า พี่เอกไม่เคยคิดอะไรกับน้องจุ๊บแจงเกินกว่าคำว่าพี่น้องเลยครับ น้องจุ๊บแจงครับ พี่เอกว่าตอนนี้ เรายังเป็นนักเรียนอยู่เรายังเรียนกันอยู่ เรื่องมีฟงมีแฟน อย่าเพิ่งไปคิดเลยนะครับ เอาไว้น้องจุ๊บแจงเรียนจบมีงานทำแล้วค่อยคิดเรื่องมีคู่ดีกว่าเนอะ ตอนนี้ พี่ว่าน้องจุ๊บแจง ตั้งใจเรียนหนังสือ มีการงานที่ดีทำ อย่าเพิ่งไปใส่ใจเรื่องผู้ชายดีกว่านะครับ อ่ะ ตามจริงเนี่ยพี่เอกวันเนี้ยก็จะไปเชียร์น้องจุ๊บแจงแต่ว่าพอดีพี่เอกมีงานที่ต้องไปทำอะครับ แต่ว่ายังไงพี่ขอให้น้องจุ๊บแจงชนะการประกวดเชียร์ลีดเดอร์นะครับสู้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 ซาซาปาตังกาปาตังกี้สู้สู้ซีซีปาตังกี้ปาตังกาจุ๊บแจงสู้จุ๊บแจงซาจุ๊บแจงสู้ซา สู้ๆนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวรีบไปทำงานละเจอกันเจอกัน
เจอกัน พี่ก็บอกแล้วไง ว่าเอกอะไม่สนใจเรื่องแบบนี้หรอก แต่ที่สำคัญเนี่ยเราเป็นผู้หญิงไม่ควรวิ่งตามจีบผู้ชายแบบนี้ เป็นผู้หญิงเนี่ยควรรักนวลสงวนตัว ถ้าอยากให้ผู้ชายเขามาชอบเนี่ย เราก็ควรวางตัวให้ดีๆวางตัวให้เหมาะสม หรือว่าทางที่ดีที่สุดเนี่ยอย่าเพิ่งมีแฟนเลย รอเรียนจบก่อนแล้วค่อยมีแฟนจะดีกว่านะ
แต่ว่าหนูโตเป็นสาวแล้วนะคะครูบอกว่าเด็กผู้หญิงที่มีประจำเดือนอ่ะก็แปลว่าเป็นสาวแล้ว
อ๋อ
หนูก็เข้าใจที่พี่สนบอกนะคะ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะทำได้หรือเปล่า เพราะว่าหนูอ่ะ ยังมีความหวัง
อะ
ไปกันเถอะแก สู้ๆซาซาฟาสังกาฟาสังกี้
ไม่เห็นอนาคตเราเลยแจงเอ้ย
อนาคตเพื่อนหนูเป็นยังไงล่ะคะ จุ๊บแจงรอด้วยหูอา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 หู
ทั้งคู่เลย
อาไม่ยอมหู
ถึงบ้านแล้วนะลูก ถ้าไม่จำเป็นเนี่ยไม่ต้องไปใช้มาแล้วนะลูกมอเตอร์ไซค์เนี่ย แล้วก็เลิกคบพวกแว้นพวกนั้นได้แล้ว แล้วตั้งหน้าตั้งตาบวชนะลูกนะ ดูนั่นสิลูก ในหัวของย่าเนี่ยอยากแต่จะได้บวชหลานชาย แล้วเธอเนี่ย เลิกคิดได้แล้วนะไอ้เรื่องแว้นมอเตอร์ไซค์อะ เข้าใจไหมลูก อืม เหนื่อยไหมนายนราพงษ์
เหนื่อยมากเลยครับ
อืม งั้นเดี๋ยวไปส่งครูที่บ้าน
ฮะ
เดี๋ยวครูให้พัก ดีนะที่บ้านเราเนี่ยอยู่ใกล้กับบ้านครู เธอก็เลยมีโอกาสได้ตอบแทนพระคุณครูไง ซึ่งคนอื่นนะไม่มีโอกาสได้ทำเลยนะนายนราพงษ์
ครับ การตอบแทนพระคุณคือ คือหน้าที่ของลูกศิษย์อยู่แล้วครับ
ครูครูไปด้วยกันไหมครับเผื่อจะมีลูกศิษย์ครูติดอยู่ในนั้นด้วย
เกิดอะไรขึ้นเหรอลุงผู้ใหญ่
อสมก็แจ้งมาว่าเด็กแว้นในหมู่บ้านโดนรถสิบล้อชนตายหลายคนเลย ผมเลยรับผู้ปกครองเด็กไปดูด้วยกันครูไปด้วยกันไหมครับ ผมไปแล้วนะครับ
เป็นเพราะครูติ๋วช่วยชีวิตเองไว้แท้ๆ แต่ยาก ยากกลับเป็นต้นเหตุที่ทำให้เองเกือบที่จะเป็นเหมือนไอ้แชมป์มัน เพราะว่าย่าซื้อมอเตอร์ไซค์ให้เองขี่ <sighs> แต่ย่าว่า นี่มันอาจจะเป็นเพราะบุญกุศลที่เองจะได้บวชเณรให้ย่าตอนปิดเทอม เลยมาคุ้มครองป้องกัน ให้เองรอดพ้นจากความตายได้ไง เองอยากบวชให้ย่ายังละโป้ง
บวชเป็นเณรอยู่ในวัดดีกว่าตายอยู่บนถนน ย่าว่าผมอยากบวชหรือยังล่ะ สอนสวดมนต์ผมหน่อยสิย่า บวชเป็นเณรสวดมนต์ไม่ได้ไปถึงหลานย่าพรอายเขานะ เร็วๆสิย่า
เออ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 ไปเดี๋ยวนี้แหละเออ
สวัสดีครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับสวัสดีครับ มาทำไมไม่อายบ้านนาระนวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา วันจะไปไม่ลา มีหน้าไปกับหนุ่มเมืองหลวงที่คนข้างหลังนั่งน้ำตาลูกมันเจ็บในสวงพุ่มพวงรู้หรือเปล่าทิ้งรวงข้าวไทย
อาเอก
ครับเฮีย
เฮียขอบใจลือมากนะ ที่แนะนำให้อัวเลิกขายเบียร์นะอืม ตอนนี้ร้านของเราสงบขึ้นมากเลยแต่ก็ยังขายดีเหมือนเดิม <laughs> นี่เท่ากับเป็นการคัดลูกค้าไปในตัวขอบใจลือจริงๆอาเอก เออ แม่เป็นไงบ้างอะ ได้ข่าวว่าไปฉีดคีโม คงเจ็บปวดทรมานน่าดูเลยเนาะ
ผมเชื่อว่าปาฏิหาริย์มีจริงครับ ผมเชื่อว่าที่แม่อยู่มาถึงทุกวันนี้ได้ก็เพราะว่าผมเคยบวชเป็นสามเณรให้แม่ ปิดเทอมนี้ผมตั้งใจจะบวชเป็นสามเณรเอาบุญไปช่วยแม่ให้ได้เยอะที่สุด ผมคิดอย่างนั้นครับเฮียตึง ผมคิดว่าแม่จะดีขึ้น
ร้านนี้เสียงดังอะไรกันนักหนานะฮะได้ข่าวว่าเด็กร้านนี้เนี่ย ปิดเทอมจะบวชสามเณรภาคฤดูร้อนเนี่ยเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอาจารย์ อย่ามาทำเสียเรื่องบนเวทีนะ
ย่าไม่อยู่รอจนถึงวันที่เองจะมีอายุครบจนถึงบวชพระหรอกนะ ก็ไม่รู้ว่าย่าน่ะจะมีชีวิตอยู่จนถึงวันนั้นหรือเปล่า
เอานะลูกเอ้ยไม่ต้องมามีพิธีรีตองอะไรหรอกลูกเอาง่ายๆไม่ต้องเยอะนะนายประนต
แม่จะมีชีวิตอยู่ ถึงวันที่ลูกสามเณรของแม่ได้บวชเป็นพระ
ลือเป็นลูกที่เดีย ดีอย่างนี้เออ อัวชอบสิ อัวต้องชอบสิ อาชัย เออเออ ผมกอดดิ
อ้าวประกาศประกาศนะครับขอให้นักเรียนชายที่เคยบวชสามเณรมาแล้วให้แยกไปลงทะเบียนที่เต็นท์ที่หนึ่งนะครับ
ส่วนน้องๆนักเรียนค่ะที่เพิ่งมาสมัครบวชสามเณรเป็นครั้งแรกนะคะก็ให้ไปลงทะเบียนที่เต็นท์สองค่ะเราจะมีพี่เลี้ยงคอยดูแลเป็นอย่างดีค่ะคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะ